ยกไอ้นั่นเข้ามาใกล้ๆสิหนู
สวัสดีค่ะมากินหมูกระทะกันนะคะ
ยกไอ้นั่นเข้ามา
แน่นท้องเลย
แน่นท้องเลย
แน่นท้อง
นี่อะไรน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
แม่นั่งสูงกว่าเขาได้
เป็นไรแม่นั่งได้
อยู่โน่น
เดี๋ยวมา
ครับครับครับ อ่าได้ได้
บรรยากาศธรรมชาติ
มาตักให้
ตักมาดิ
เอาตักให้พ่ออีก
มันไม่ใส่เลยเนี่ย
ตักให้พ่อเลย
ใส่แล้วนี่ไงแหม่
อืม
ไม่มีตักให้พ่อเลยไอ้นั่นน่ะ
บางทีเราตัดแถบนึงปุ๊บอีก
เนี่ย
เดี๋ยวจะเละหมดแล้วเนาะแล้วหนูไม่ได้ไอ้นี่มันไม่ได้เอาพลาสติกออกไง
แถบนึงแถบนึงก็ใช้ไม่ได้หลายต่อไม่ลงกัน
พริก
ครอบครัว
มันอย่างเงี้ย
นางรอไม่ใส่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวสิ
เออเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้พ่อ
กินได้
มันต่อไม่ได้ไง
ใส่
ใส่ให้กูหน่อย
ต่อไม่ไปไงเดี๋ยวสับสน
เป็นหนังกรอบนี่มาใส่ตรงนี้
แต่ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข้างบนให้เสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่จะตักให้ เอา
ขอบคุณที่ส่งของขวัญนะคะ
เราจะได้รู้
มันเป็นหนังกรอบ
หนังก็
มาลองแกะเออ
แม่ก็คิดว่าพลาสติก
เดี๋ยวประมาณ 7 โมง
โง่จริงไง มาหนูมาให้พ่อหน่อย
เดี๋ยวดิ
เนี่ย
ไม่ให้สุกนะ
อ่ะ
เอา
ปลาหมึกสุกยังไม่รู้เนี่ยกินเข้าไปอ่ะ
สองอัน โคลมเข้าไป
อ๋อ
แม่ปลาหมึกสุกยังไม่รู้หนูกินเข้าไปเนี่ย
เออ
เอาน้ำไหม
ต้องเอา
หมูหมายังไม่ได้ใส่ให้เลยร้อน
กินเพื่อความสนุกเลยนะ
ปุ๊กปลาหมึกอะสุกยังเมื่อกี้กินเข้าไปเนี่ย
ไม่รู้มาตรงไหนอะ
ตรงเนี้ย
บอกจะกิน
ไม่รู้อะ
เอา
คนละครึ่งก็มี
ใส่ไปพักนึงแล้ว
อะไรอ่ะ
พูดถึงคนละครึ่งวิ่งไปเอาแป๊บเดียว
ไม่ต้องไม่ต้องครึ่งต้องอะไรหรอกมาเลยมาอองมา
มากินกันค่ะ
มาครับไม่ต้องคนละครึ่งนี่ไม่คนละครึ่งครับไม่เสีย
อองมา
โอ้นี่มันหลายคน
ตังค์
อือฮึ
ไง
เมื่อกี้หนูเผลอติดหน้าไปเป็นไรปะไม่เป็นหรอกเนาะติดหน้าเขาอะ
มาเลยมันกินไม่หมดหรอก
ไม่อะ
มาออง
เยอะไม่เอาแล้วเดี๋ยว
อันนี้ฟรี อันนี้ฟรีไม่ต้องคนละครึ่งมีเจ้ามือ
ฟรีแล้วค่ะฟรีแล้วค่ะ
มีเจ้ามือ
แม่จะหนูติดหน้าเขาหน่อยนึงไม่เป็นไรใช่ไหม
เอ๋เอาให้ออง ไม่เป็นไร ไม่ได้รักเขาอยู่ เอาให้ออง
มันอุตส่าห์ลางานครึ่งวันพรุ่งนี้
เหรอ
มันว่าถ้าเราปูเสร็จมันจะได้จ่ายตังค์เราเลยไง
ใคร
กลัวไม่ได้จ่ายตังค์
อ๋อ
มันจะไปเสร็จได้ยังไงโอ้โห ดูเหตุการณ์แล้ว2 วันเอาให้เสร็จเถอะ
น่ารักจังขอบคุณค่ะ
แล้วมันว่าไงอ่ะ
ไม่ว่างั้นก็เดี๋ยวตรงเนี้ย ตรงที่ตรงเนี้ยมันจะให้เราปูกระเบื้องลงแล้วเททับ
ทำไมมันวันนี้มีแต่ชิ้นเล็กๆวะเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอาพี่ฟ้าไม่มาเหรอวันเนี้ย
เพราะเวลาซุดมันจะได้มองเห็นกระเบื้อง
ไม่กินมันบอกกินเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
แม่สวัสดีดิ
สวัสดีค่ะ
มันไปมองการไกลซะจนขนาดนั้นเลย
ถ้าตัวตั้งใช่ไหม
ไม่มี
แล้วเทปูนแปะเข้าไปถ้ามันทรุดมันก็ดึงกระเบื้องลง
คนจริงหนูแกล้ งทำคลิปแต่ไม่มีคน
เพราะปูนมันก็ต้องติดกระเบื้องอยู่แล้ว
ไม่มีใครไม่มีใคร
มาออง
อุ้ยน้ำเดือดพลักๆมากเลยเห็นไหมบอก
เอาเอา ผมแล้วกินหมูกระทะผมเล่นมันเลยแล้วตรงกลางจิ้มน้ำพริกเลย
นี่ไงหนูก็ชอบเนี่ย
อืม
นั่นน่ะไอ้
น้าเอกดึงอันนี้ให้หนูหน่อย
สามชั้นน่ะ
ใส่น้ำใหม่ดิเฮ้ย
เดี๋ยวมันใหญ่
น้ำแห้งแล้ว
ได้ไหม
น้ำมีป่ะ
ได้ปะ
โหอยู่แหลมฉบังกินแทนข้าวกันเลยเบียร์
กินกับใครกินกับครอบครัว
เดี๋ยวเราไหนนะ
มีหมึกมีแมงกะพรุน
ค่ะ แม่น้ำไม่เป็นไร
80 บาท
ไม่เป็นไรนะ แหมหนูก็ไฟแดง
อันไหนวะแก้วของแม่
แก้วนี้ก็ได้แก้วนั้นก็ได้
นะ อืม
ใส่ได้ปะ
คือตอนแรกหนูให้แก้ว
ได้
ใส่น้ำใหม่ดิน้ำแห้ง
เล็กไง
รู้แล้วนะ
กำลังแกะค่ะ
ใส่มากล้นเข้ารูอีก
เออ
ไฟดับ
กระทะรูมัน
อย่าท้า อย่า
ลึก
ไฟดับอีก
ท้าลง
ไฟดับอีก
เทไปเลยไม่ต้องไอ้นี่เทไปเลยอีก
พอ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 เดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวไฟดับ
เทอีก
ไฟดับ
เดี๋ยวเอาหม้อมา
อืม
ไม่ดับแหม่เทไปเลยเดี๋ยวบอก
พอยางคุณพ่อแหม
พอ
เดี๋ยวมาตั้งนี่น้อง
ไหนละยางหายไปแล้ว
นี่มันยังไม่ถึงรู
หนูไม่ต้องยางหรอกลูกตั้งนี่เลย
เอ้ยน่าเอ๋เนี่ยมันใส่
จ้ะขอบคุณมากแม่
เนี่ย
อันนี้ธรรมชาติธรรมชาตินะ
สุกแล้ว
มาอองมากินสนุกสนุกกันหรอกไม่ได้นั่นหรอก
คะ เอาทำไมค้าง
มาเลย
แม่สบายแม่เนี่ย
อ่า
แต่ต้องตัดก่อนนะ
FC ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถูกกระทะหรอก ช่องอะไรนะ
ช่อง The World
ช่อง The World
เออน้ำจิ้มอันนี้มันกระเทียมมันไม่ละเอียดเนาะ
เอาคนนี้ไหมล่ะ เนี่ย
อ๋อไม่ต้องแม่หนูกินได้ ขำพ่อเมื่อกี้หนูโทรไปพ่อกำลังทำงานอยู่
อือหือ
เดือดดีจังเลย
แต่ช้อนส้อมก็ถนัดนะ ตรงนี้อร่อย ให้เด็ดผักไหมเด็ดผักใส่ไหม
อืมผักกาด
เอาเด็ดไปเด็ดไปเถอะ
ผักเอาใส่เยอะ
เอาผัดอะไรต่อได้เนี่ยตอนเช้า แมวไปไหนแมวอยู่ในบ้านจ้า <laughs> หนูทำคลิป YouTube เดี๋ยวเขางงว่าหนูเป็นอะไรเนี่ย
สบายสุกหรือยังเนี่ย
ยังเลยแม่อำนาจจะลงเมื่อกี้นะ
แม่ไม่ชอบย่างแต่แม่ชอบต้มไปเลย
หนูชอบย่าง
นะ
ย่างมันหอม
ๆเดี๋ยวตักเอาเนี่ย ย่าง
แม่มือหนูหอมอะไรไม่รู้อะ เหมือนน้ำหอมเลย
วันนั้นมีปลาแซลมอนมาด้วยไม่ใช่เหรอ
อืมมันเออวันนี้ไม่มีมั้ง
อุ้ยไม่รู้จักเคยกินเหรอเคยมีเหรอ
ใช่ป่าวะ ปลาดอลลี่
อ๋อแม่ก็พูดปลาแซลมอนหนูก็เลยงงมีตอนไหนเนี่ย
ปลา
กินมายังไม่เคยเจอ ปลาดอลลี่วันนี้ไม่มี
ไม่รู้ปกติจะเออปกติที่จริงกูจะเอามาเนาะ
ใช่
สงสัยไม่มีว่ะ
ปกติ
หนูว่าไม่ได้ดูวะก็ดูนี่ว่ะ
ปกติเรานี่แหละเราเป็นคน
อันนี้ใครเอาป่ะเนี่ย
ตักหยิบมาต้องพูดเพราะๆอยู่ในไลฟ์สด
เอาไปเลย
โอ้เด้งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย
เอาช้อนตักหนึ่ง
ช้อนดิแม่ช้อนดีกว่า
นี่ จิ้มไง
อันนี้สุกยังไม่รู้
ยัง
มันน้อยมั้งกระทะ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
กระทะมันน้อยมั้ง
ไม่น้อยหรอกเขากินเท่านี้แหละ
เพื่อนน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
พ่อกิน
เออตัวเล็กมาอย่างพ่อ
พ่อกินเอากระท่อมเอากระทะจัมโบ้ให้พ่อนะ
เอามาใหม่ดิ น้ำแห้งไวจังวะ
กระทะจัมโบ้นู่นไง
เออนะเอาให้ใส่พ่อเลย
ไปหา
อ่ะ
น้ำแห้งไว
เออ
ไฟมันไอ้นี่เกินไง
เอา ไฟมันแรงเกิน
เอา
เออ
บอกแล้วว่ามันยังไม่นั่นแม่
แรงที่ดีอ่ะ
หิวเลย
มันแรงไป
ก็บอกแล้ว
มากินกันค่ะ
ไม่แรงมันก็ไม่สุก
เอาใส่ แม่ก็บอกแล้วว่ามันยังไม่ไฟยังไม่
นี่
เออ
คุเอานี่ใส่ให้พ่อเลย
พอ พอ
เดี๋ยวดีไม่เอาผักหรือไง
นี่ เอานี่อีกเนาะ
เอาดิ
พริก
เอานี่อีกอ่ะ
อ่ะ
ไป
อืม
ไม่เอาน้ำจิ้มใส่พ่อล่ะเรา
โอ้
แบตจะ
จะกินยัง
ยใส่
หมด
ไงอ่ะ
เต็มชามแล้วน้ำจิ้มอ่ะ
แบตทำไมจะหมด
ใส่เขาแล้วมันก็มาย่างต้มแม่ง
อ๋อติด
ย่างช้า เห็ดไม่ใส่มั่ง
อืม
เออเดี๋ยว
ต้มก็ได้เนาะ
เต้าหู้
เต้าหู้หนูไม่รู้นะ
เนี่ย เดี๋ยวเอาให้ไปให้
หั่นหลายชิ้น
โอ้ยหล่นทีเดียว โอ้ยกระเด็นกระเด็น
น้ำใส่ใหม่ไว้น้ำแห้ง
กระเด็นโอ้ย โดนไหมนะเอ๋
ทำดีๆทำดีๆ
ไม่โดนจ้ะ
โอ้กระเด็นใส่มือหนูเลย
ทำดีๆ
น้ำใส่ใหม่ น้ำแห้งเยอะเลย
แผนกน้ำ
แผนกน้ำค่ะทำงานค่ะ
เป่าก่อนเป่าก่อน
แผนกน้ำไม่ทำงานแล้ว
น้ำอยู่ข้างไฟแล้วเนี่ย
อืม
ใส่เยอะ
ใส่ไปเลย
ๆเล็บ
อ๋อท่วมรู้ท่วมรู้
พอ พอแล้ว
พอ
พอแล้ว
สบายทำไมยาวอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ตัดไง
โอ้โห
นี่อันนี้หมูหนูนะตรงนี้ สุกยังไม่รู้เนี่ยอย่างนี้สุกยังเนี่ย
ไม่รู้
สุกแล้วมั้ง
ปกติหนูจะตัดก่อนเลยวันนี้หนูขี้เกียจทำ
ตัดอะไรอ่ะ
สบายไงพวกสบายอะไรอย่างเงี้ยจะตัดก่อน
แม่ก็ไม่รู้แม่ก็ล้างใส่โอ้ยโดดลงมาในนี้เลย
โอ้
ตายหาแล้วยังไม่สุกยังโดดลงไป จะกินดิบเหรอ หิว
ส่งของขวัญขอบคุณค่ะ
เออเอาสามชั้นให้แม่บ้างสิ
ต้มไหม
อืม
กิน
ย่าง
เออ
ไปแล้วเนี่ยเอาเนี้ย
มันไอ้นี่ว่ะ ย่างมันติดจัดเลยอ่ะ
อืม
เอ๋ปิดที่นั่นเลยเน็ตหมุนติ้วติ้วเลยเนี่ย
ไม่ได้ปิดโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ไม่อยู่เนี่ย
เออก็อยู่ดูดิ เอามาดูดิ
รอดูคลิป ค่ะขอบคุณค่ะ ในช่องเราก็มีคลิปเยอะนะลองไปดูกันได้คลิป ที่เราลงไปนะ
เปิดตรงไหนเนี่ยไม่ได้เปิดเลย
เอามาดูดิ
เอ้า หมูกระโดดไปไหน หมูหายหมูกระโดดไปไหนไม่รู้
โหนี่มันแทบเลยเนี่ย
มันนั่นแหละดีอ่ะ สามชั้นนะอร่อย
อร่อยอ่ะแม่หนูกินแล้วอ่ะ
อ๋อนี่สามชั้นเยอะเลยว่ะ
อ้าว พ่อ
เอาเลยอ่ะ
อ๋อ นั่งเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่า
น่ะชามอ่ะ อ๋อ
อืม
ชามอ่ะ
อร่อยนะ
เปิดนะเปิด
เอานี่มาลงตรงนี้แม่
ก็เมื่อกี้ไปตลาดนัดที่เราไป
เอ้าไม่ใช่หนวดเหรอ
สบาย
เอามีปลาหมึกด้วยเหรอ
มีเอาเลยลวกเลยอ๋อใส่เลยเนื้อตรงน้ำเดือดดีจังเลยอ๋อ
มีจ้ะ หนู เอามาหนวดปลาหมึก
เอาก่อน เดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้รอสัก3 โล
ว้าว
มาเถอะหน้าวันนี้กินให้หมดก่อน
วันนี้แหละมาจัดวันนี้เลย
มา คนพวกนี้เลย
พวกนี้กินไม่ได้แล้ว
วันนี้กินก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเอาไอ้นนมาที่เอากระมังมาลวกให้มันเลย
ช
เออนั่นแหละเออลวกแล้วก็ใส่ต่อมันเลย
ื่ออะไร ชื่อมุกจ้า
ลวกให้ค่ะ
นี่ อ๋อมันกินไหมเนี่ยไอเนี่ยกินเนาะ
กินเน้นผัก
ฮะเอาผักชอบไง
เนี่ยใส่ผักเดี๋ยว
เอาผักใส่ เอาผักใส่เลย
อันนี้ต้มนะต้มนะ
เออ
อืม
อันนี้พริกมายังไงอะ แม่เอาอะไรลงอีกเนี่ยว่างๆเนี่ย
เออ เอามาใส่อีกไอ้นั่นอ่ะ
อืม
เวิ้งว่างๆเนี่ยเอาลงเลย
มา
คุณยายไปไหนวันนี้คุณยายไม่อยู่จ้า
ตะมวนเอาให้เปล่าตะมวน
คุณยายอยู่บ้านลูก อยู่บ้านลูกเขา
เหรอไม่ชวนยายมาด้วยอ่ะ
ได้ละ
ยายอ่ะมากินหมูกระทะบอก
อันนี้เป็นแบบนัดกันกระทันหันนะเลยไม่ได้ชวนคุณยายเลย
ยาย ยายมากินหมูกระทะ
เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวเอาไข่ลง
เมื่อวานหนูก็เพิ่งกินใช่ไหมต้องจัดทุกวัน
เอาไข่ลงแล้วนะ
จ้า
เอาสามชั้นนะมันจะกินสามชั้นไม่ใช่หรือออกอ่ะ
อันนี้ของเรานะ
โอ้ยร้อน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 
นี่ ดื่มดื่ม
แม่งเข้าปาก
พอแล้วเหรอตะมอน
อันนี้ของเราจ้า
ปวดเรียบก่อน
นี่
ฮะ
สิก่อน
กดซิปก่อนเออกดซิปก่อน
พ่อไม่มาเข้ากล้องเลย
เออมันก็ส่องไปสิต้องส่องไปคนคนเนี้ย
นี่คุณพ่อทักทายกล้องหน่อยสิ <laughs> พ่อไม่สนใจแล้วกินอย่างเดียว เนี่ยอันตรงเนี้ยว่างๆเนี่ยเอาอะไรมาขึ้นได้เนี่ย
เอาหมูสิ
อืมมันเสือทะ
เหรอ
เออมันไม่ติดกระทะล่ะ
อืม
เออ
ใส่วุ้นเส้นเยอะๆแม่อร่อย
แล้วหนูไม่ได้นั่นเหรอ
ฮะ
ก็ไม่รู้อะ
ก็หนูก็เอาไอ้พนันลงไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้จ้ะ
อืมเหมือนมันเป็นชิ้นเล็กๆไง
เหรอ
อืม
แม่อย่างนี้สุกยังเนี่ย มันยังขาวอยู่เลยเนาะ
มันขาวอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ
สามชั้นมีป่ะล่ะ เอาเรื่องสามชั้นไหม
เนี่ยใช่ไหมใช่สามชั้นไหม
อันนี้มันสุกหรือยังวะเนี่ย
ดูให้ดี <laughs> หนูก็
หืม
สุกแล้วพี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะสุกแล้วมั้ง
หืม
สุกแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเอาลง
กินกินเถอะ ต้องตัดก่อน
เอาน้ำจิ้มใส่
กินใส่
น้ำจิ้มอะไรแม่
ใส่
นี่ไง แม่มีน้ำจิ้มไหมนี่ไง
น่าเป็นสิบขวดก็ใส่แล้วคนเลย
แล้วพี่เหรอ เยอะแล้ว
ต่อไปแม่เนี่ยเอ้า
โอ้ย
ใส่คนเลย
สุกเลยใช่ไหม ไป ต่อไปต่อไป
มันยังไม่สุกเลย
สุกแล้ว
หนูอะ
คนเลย
ใส่น้ำจิ้มเยอะๆไอ้อ่องมันจะได้มันชอบเผ็ดๆเค็ม
ปลาเค็ม
ๆฮะ
รส น้ำปลาก็มี
เหรอ
เห็ดอันเนี้ยใส่ยัง เนี่ย ใส่เห็ดอันเนี้ยไป
นี่หนาวไม่แห้งไวเลย
มันเดือด
อืมเดือดมากเลย นะไอ้หนูเอาน้ำใส่อีกสิลูก
มันก็เดือดอยู่แล้ว
มก
จะให้มันเดือดเลยสิ หมดเลย
หมดไม่ได้หน่อยเดียว
เออเหมือน
ไม่รู้แล้ว
พอ พอพอมันจะล้นเออ
นิดหน่อย
เออขึ้นผ่าน
ถูกๆนะ
เหนียวนิดนึงนะหมู
ไม่หมู
นี่นะความสุขง่ายๆก็หาได้ด้วยตัวเรานะเพื่อนๆนี่
จะสุขหรือจะทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเราใช่ไหม
ใช่
ทำให้สุขมันก็สุขทำให้ทุกข์มันก็ทุกข์
ใช่ค่ะ
ผักเขียว มันต้องโคกให้เดี๋ยว โคก
โอ้ยมีอยู่แล้ว
เอาแล้วค่ะ
<laughs> มีอยู่
เอาผักบุ้งค่ะ
ได้ของที่ ตอนไปคัน
หมูเหนียวนะ
มา
หมูที่หนูเคี้ยวเหนียว
แม่เอาผักบุ้งหรือไง
ยังไม่เอาไม่สุกก็ เอามา
เออ
หมูเอาวุ้นเส้นบ้างเหรอ
อะไรแม่
วุ้นเส้นเอาบ้าง
ไม่เอา น้ำมันหวานเนาะ
ฮะ
น้ำหวาน
กินข้าวไหมยัง
เหมือนกล้องไม่ค่อยชัดเนาะ เพื่อนๆ
เบนมันเข้ามาสิ
เนี่ยเป็นแค่นี้พอ
นอนเบนหาพ่อนะหาผู้ชายนะ
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อกูไก่บอกไม่เอา
ไม่เอา
ไม่อยากเข้ากล้องแล้ว
ไม่ชอบกล้อง
อยากเข้ากล้องแล้ว
อันนี้เป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะเพื่อน
อืม เออ
แล้วเราทำแบบธรรมชาติเนาะ
อืม
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมาย
อืมอืม
<laughs> แต่ก็มีปรุงแต่งบ้างนิดนึง
ส่งให้พี่ท็อปดูสิ
<laughs> ยังไม่ได้ลงคลิปเลย
เออ ลองที่ส่งให้พี่ท็อปดูเลยกินกันอีกแล้ว
มีเพลงด้วยนะเพื่อห้องช่องหนูอะ
เออ เออมีเพลงด้วย
มีเพลงก็ที่หนูให้แม่ฟังไง
อืมดีนะเพลงเพราะ
บอกให้บ่นหน่อย
โดนใจใช่ไหม
อ่า
นี่
เอามันโค้งตรงไหน
จะไปซีเหลือโคก
อะไรก็มากินได้ทั้งนั้น
เอาโคกก่อนก็ได้
เย็บ
ไปซีก่อน
เฟส
โคกก่อน
<laughs> นี่ค่ะส่งให้คุณพ่อที ยื่นมือยาวไป
อืม
ครอบครัวตัวฮา
ออง
นะ
เนี่ยใส่ชามไว้ให้นะเย็นมาแล้วมาเลยมาเลย
เสร็จแล้วจ้า
เร็วเร็ว ใส่ชามไว้ให้แล้วนะ
จิตจริงๆไม่กลับ ไม่
มือยงล่าง ต้มเอานั่นอย่างนี้ไม่เอาแล้วดีกว่ามันมีหมูแบบไอ้นั่นไหมแบบว่าหมูหมักอ่ะ มีปะ
โน่นนะลูกไก่เอาหมูหมักมาให้มุกดิ
มี
เออเอามาใส่นี้ไม่อยากกินหมูอันนี้แล้วมันเหนียวอ่ะ
เหนียว
<laughs>
หมูหมัก
ไอ้กุ๊กไก่ให้หนูเอามาเนี่ยหมูอย่างเงี้ย
เออหมูอะไรเนี่ย
สามชั้น
อ๋อเหรอ
อ๋อสามชั้นถ้าสามชั้นเล่มางี้
เออหนูไม่เอาอ่ะ
สามชั้นเล่มาทางนี้
อันนี้ดีกว่าแม่เอออุ้ย
อุ้ยโทษโทษโทษโดนปะ
กระเด็นใส่เปล่า
ไม่เป็นไรไม่ หนังเหนียวละ
เหนียวอ่ะ
แม่มีคนชมบอกว่าแม่สวยมาก
ใครเล่าโอ้โหตาถึง
ขอบคุณค่ะ
ใครละตาถึงจังเลย
เนี่ย คนเนี้ยเขาเขียนมา อุ้ยเขินเลยนะเนี่ย
เขินละ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินไม่ลง
โอ้ตาถึงมากินหมูกระทะกันเนี่ยตาถึงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเลี้ยงหมูกระทะใครนะ
เลยไปแล้วอ่านชื่อไม่ทัน
ไอ้บอกกลัวไว้เฮีย เห็นเลือดผีปั้นมาเกิด
<laughs> ผีปั้นมาเกิด ผีปั้นมาเกิดอุ๊ยแรงมาก คราวนั้นก็หาทีหนึ่งแล้ว
อืม
เฮียง
ที่ไปหากระแตอ่ะ
เออ
เขานึกว่าพ่อบอกว่าสงสัยเมเครื่องต้องคิดว่าเอาใครสักคนนี้ไปปล่อย
เออ เออ
พอแล้วแม่เดี๋ยวหนูตักเองหนูไม่เอาไอ้นั่นหนูไม่เอาเต้าหู้
อ๋อนึกว่าเอาเต้าหู้เหรออ่ะ
อืม
นะสุกแล้ว
เต้าหู้นิ่มไปไม่เอา
มาให้แม่
เออหนูไม่เอาเต้าหู้มันนิ่ม จัดไปเลย อันนี้ต้องเอาลงหน่อยแม่ <laughs> ยังอันนี้สุกได้อันนี้ได้แล้ว
สุกแล้วอะนะ เออ
กินเลยแม่ไม่ต้องห่วงหนูหนูตักเอง
เอาไปเอาไป
ต้องไปเออ ช้อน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 
กรอบมาก
โอ้ยแม่อันนี้อันนี้ออกข้างในเนี่ยดูนั่น
อืม
เนี่ยผักเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอาเองผักอ่ะอร่อย
ให้มุกให้มุกมา
ชอบกินผัก
มุกนี่แม่เอาให้มาแม่มือแม่ยาวมา
ได้ค่ะ ใส่มาเลย โอเค
อันนี้ไม่เอา
เป็นแบบนี้
อ่า
มันไม่เป็นอย่างนี้ด้วยสรุปอัพโทรศัพท์ใหม่กูหมดเลย
เป็นใหม่หมด
เออแบบเหมือนอัปเดตเครื่องอ่ะเอออัปเดตเครื่อง
เป็นแบบใหม่ใช่
แล้วออกมาเอาใหม่ที่หมดอย่าง
หมดยา
มีอีกเยอะ
เราไปตักมาใหม่เลยใส่มาใหม่
อืม
กำลังสุกหนึ่ง
อ๋อ มาเอาใหม่ไง
ปวดท้อง
กินเหล้าไว้ก่อน
อืมอร่อยมาก
เมาปวดก่อนอีกแล้ว
ทำไมโทรศัพท์กูเชื่อมต่อวะ
น้ำตาอะไรอ่ะ
งง อ๋อ อ๋อนี่ Wi-Fi นะเอเหรอ หนูก็ว่าทำไมมันเป็นของกูก็
อืม
vivo ของนายเอกก็ vivo กูว่ามันเชื่อมตอนไหนวะ
รุ่นเดียวกัน
กูก็มันเชื่อมตอนไหนวะทำไมมัน
รุ่นเดียวกัน
เออมันเชื่อมกันเหรอ
ไอ้นี่วะ ทำไมของกูไม่ขึ้นเชื่อมแต่ของแม่ขึ้นเชื่อมหรอวะ
แม่มาเร็วมานั่งต่อ
ทำไมนั่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวย่าง
ไม่ไม่ไม่แม่มานั่งกินต่อ
<coughs> เนื้อนอนให้
ไม่กินแล้ว
อุ้ย
อิ่ม
แล้วทำไมหนูกินอยู่
ถ้วยกูซะหน่อย
เขาไม่ให้ก
แค่ไก่กุ๊กไก่สองคน
ิน
อะไรอ่ะ
โอ้ยจะย่างให้ถ้วยหมอบอกให้กินอาหารนี่จะย่างให้ถ้วย
เพิ่งไปเสียเงินรักษาแมวมาเท่าไหร่นะแม่
เออ
แมวตัวสีขาวอ่ะ
4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทเป็นอะไรนะเป็นนิ้ว
เป็นนิ้ว
เพื่อนๆช่วยเราดูคลิปด้วยนะ
แมวก็เป็นนิ้ว
เลี้ยงแมวด้วยนะเนี่ย
แมวก็เป็นนิ้ว
ตอนที่ไปดู
ทำอีกวัน
ไปหากระแตอาสยามที่งาน meeting นะเนี่ยเราก็ไปกับ
ทำอีกวันเดียวพรุ่งนี้ก็หยุดอีก
พ่อกับแม่เนี่ย แล้วก็บอกถามแม่ว่าแม่
เอ้ยเชอรี่บอกว่าทำอีกวัน
กระแตจะมองเราดีไหม
เดียวพรุ่งนี้ก็หยุดอีกเดี๋ยวหนูบอกวันมาหากูสิ
แม่บอกว่าดีแล้วล่ะกระแตเขาต้องชอบแน่เพราะว่า เราเข้าใจคบเพื่อน <laughs> มีแต่เพื่อนรุ่นนี้นะพวกเราเนี่ยโหนี่ฮามาก แล้วก็ตอนนั้นไปถามว่างานกระแตเข้าทางไหนเพราะว่ากระแตเขาจัดทำบุญที่บ้านพักคนชราเนาะ ก็แบบเมเครื่องก็คือเข้ามาตอบเรากันใหญ่เลยว่าอยู่ตรงไหนก็เลยถามแม่เอ๊ะทำไมเมเครื่องเขาดีจังทำไมเขาถึง
อ๋อเชอรี่บอกว่าพรุ่งนี้หยุดงาน
เจอรี่มาป่ะล่ะ
ถามเราว่าเออ
ป้าหนูแค่ถามมันว่าบอกว่า
อยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้
<laughs> แย่งกันหนูแค่
<laughs> โอ้กูก็จะพูดบทกู
โอ้ย
กี้แย่งกันพูดนะเพื่อนๆฟังรู้เรื่องไหม
เออ
ฮามาก
ไม่เอา
ค่ะ
เพื่อนเราคนนั้นอ่ะที่ออกคลิปบ่อยๆอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้อันเบลเลอร์เลย
น่าเอาไปให้มั้งมีว่ะ
ก็ไม่ใส่แล้วใส่ไปชีวิตหมดแล้ว
พอแล้วไม่ใส่แล้วนะ
หมา
เดี๋ยวให้เออไม่ใส่แล้วเดี๋ยวให้อ๋อมาเอาสามชั้นนี่
เออเอาไปให้หมาได้นะเนี่ย
เออไม่เอาพอแล้วเดี๋ยว
สามชั้นกู
ตอนนั้นนะต่อนะเมเครื่องก็คือแบบ
ต้มไว้เนี่ยไม่มีใครกินหรอกมา
มาถามเรากันใหญ่เลยว่าเอ้ยมาตอบเรากันใหญ่เลยว่าอยู่ตรงไหนก็เลยถามแม่ว่าทำไมเมเครื่องดีจังพ่อก็เลยบอกว่าสงสัยเอาใครสักคนนี้ไปปล่อยมั้งเพราะว่าเราไปแต่กับคนสูงอายุทั้งนั้นเลยนะไม่มีวัยรุ่นเลย
เอามาเยอะ
อุ้ยมีปลาหมึกเอ้ยมีไส้กรอกด้วยเหรอ
สามชั้นเออไส้กรอกอ่ะเนาะแม่ใส่ไปเนี่ยเห็นเจออันเนี้ยสามชั้นนั่นน่ะ
อ้าวก็กินไม่หมดเหรอ
ยังเอาสามชั้นนั่นน่ะ
เอาไปหมดเลย
เดี๋ยวกินเหล้าไม่อร่อยเปล่า
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
กินไอ้นี่ข้าวอิ่มไหม
เออ
แต่เขาแต่
ข้างขวดก็ไม่มีบอก
เขาก็กินทั้งคืนเนี่ย
เออ
อืมกูดูใน
ข้าว
Lazada ใช่ป่ะ11 11 ใช่ไหม
อ่าอืมอืม
เนี่ยแพ็กเนี้ย
ฮะ
มันเป็นกล้องเว้ยกล้องแบบกล้องติดอะนะเคย
เนี่ยแพ็กเนี้ย คุยไป
อืม
เห็นกล้องติดที่ร้านกูป่ะที่บิ๊กซีอะกล้องอะเออประมาณนั้นใช่ป่ะกูเห็นใน
อืมเขาเห็นอยู่อืม
Lazada อันละ300กว่าบาทเองโคตรถูก
เหรอ
เต้าหู้
อะ
โอ้ยดีอะปังอะ
เต้าหู้
เออ
โอ้น่าเอามาติดมั่งเลยเว้ย
เออเมื่อวานเราสั่งแล้วนะ
แต่มันเป็นบันทึกวันต่อวันนะ
ใส่แล้วน้ำจิ้มใส่ไปหน่อยแล้ว
เออ
แต่ถ้าอยาก
คน
เอาใส่น้ำจิ้มไปอีกนะเอ๋เดี๋ยวมันอร่อย
จะให้ บันทึกหลายๆวันได้ต้องใส่เมมมันมีเมมก็กิ๊ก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 ถ้าใส่เมมใช่ป่ะมันก็จะประมาณ500-600แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ติดเมมมันบันทึกวันต่อวันน่ะเออ
อืม อืม
ไปเอ๋ไปแล้วจะได้นอนใกล้บ้านมันแล้วเจอแต่เช้า
300
นอนใกล้ๆบ้านมันเลย
คือหมุนได้รอบเลยนะ
ไม่เสียค่าส่งเลยนะ
มีหลายบ้านด้วยนะ
ดีอ่ะ
ไปนอนไหน
นอนใกล้ๆที่
เออดีนะ
ใกล้บ้านไง
ทำงาน
วันนี้นัดมาแต่เช้าด้วย
อ๋อ
โอ้
ปั๊มน้ำมันของเราเอง
ย
เมื่อวานเราก็สั่งเคสไปกุ๊ก
อืม
อืม
ดูดิ
18
นอนตรงนั้น
ป๊อปดีใส่
บาท
เลย
อ่ะ
เองกุ๊ก 18 บาทเองเคส
อะไรนะ
อุ้ยถูกอ่ะ
สองอัน36ไม่เสียค่าส่ง
เลย
รอ
อืมปังมากตอนแรกมัน30ใช่ไหมแล้วอยู่ๆ11 11 มันก็ 18เฉยเลย
เออเออ
งง
แต่กูไม่ได้สั่งอะไรเลยสั่งแค่กระเป๋าไปเฉยๆ
เหรอโอ้ยเราไม่หนูไม่ชอบหรอกแม่แต่พอดีว่าเคสหนูอ่ะมันเหลืองอ่ะ
อืม
เนี่ยแม่จ้องดูจะหาไอ้ อะไรล่ะ
หาอะไรดีคะ
หารองเท้าดีๆสักคู่นึงแล้วก็กางเกงสักตัวสองตัว
กุ๊กจัดดิ
ไม่มี
<laughs>
ซื้อก็เอ้ยมันมาสอง
หนูว่าแม่ก็เสื้อผ้าเยอะอยู่นะ
เสื้อผ้าเยอะแต่กางเกง
อุ้ยมาไกลอ่ะมาจากสุราษฎร์ธานีเลยกระเป๋า
ดูไม่ดี
ใครอ่ะ
กู
เหรอ
โอ้
โอ้โห
ดูดิมาจากสุราษฎร์เลย
อืม ไม่เสียค่าส่งแพงไหม
100เดียวไม่เสีย นี่แบบนี้เดี๋ยว สีดำที่หนูใส่ไปทะเลวันนั้นอะ
เออ
หนูเพื่อแบบว่า
เห็น ที่เป็นตะข่ายตะข่าย
เอออันนี้ไม่ใช่ตะข่ายอันนี้เพื่อแบบว่าหนูจะใส่ของอะไรไง
เอานะไม่กิน กินให้หมด
จะได้ไม่ต้องแบบสมมตินะจะได้ไม่ต้องเอาถุงผ้าถุงพลาสติก
พอก่อนแม่
ได้
ดีไหม
ดี
ดีอ่ะ
จะได้ไม่ต้องถุง
ดี
ปังอ่ะ
พลาสติกถุงอะไรใส่เพราะว่าจะได้
ใช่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 
ปัง
ใส่แบบเครื่องสำอางจะได้ไม่ต้องหอบเป็นอีเพิงก็เลยแบบเออใส่
ดูดี และทำให้เราลืมด้วยนะถ้าเราไม่ใส่แบบ
ถุงดีๆ
ร้อยเดียว
หลายๆอันอ่ะ
อืมอืม
ไงนั่นน่ะ
อันนี้ 113 บาท
เพื่อนๆดูแล้วเบื่อยัง เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีค่ะหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็
อุ้ยค่าส่ง 39
รวมแล้วร้อยใช่ไหม
ขออภัยด้วยนะคะ
อันเนี้ยที่หนูสั่งอ่ะ
แม่หวัดดีดิ
สวัสดีค่ะโชคดีนะบ๊ายบาย
อาจเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า กับวันเวลา